สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดของใส่บาตรนะคะ ก็มีนะคะ นี่นะคะ จะมีผัดเปรี้ยวหวานนะคะ อันนี้เราผัดตอนเช้าเลยนะคะ เราจะเอาไปใส่บาตรนะคะ อันนี้เป็นข้าวนะคะ เราต้องใส่ถุงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถือเดินออกไปนะคะ ไกลๆหน่อยนะคะ แล้วมีขนมนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ มีน้ำเปล่าหนึ่งค่ะหนึ่งขวดเล็กนะคะ น้ำเปล่าไม่ไม่เล็กนะคะกลางๆเลยนะ อันนี้นะคะ เราก็จะจัดใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปใส่บาตรนะคะ เราก็จะหาถุงใหญ่หน่อยนะคะ เพราะถุงเล็กมันก็ใส่ไม่ได้แล้วจ้า นี่นะคะ เราก็หาถุงใหญ่หน่อยนะคะ เป็นถุงที่ใหญ่หน่อยนะ เราก็จะใส่นะคะ จะใส่ข้าวนะคะ ค่ะใส่ข้าวนะคะ นี่นะคะ ใส่ข้าวนี่นะคะ อันนี้เราก็เตรียมถุงเอาไว้นะ เพราะว่าพระท่านมานะ เราต้องเดินออกไปนะคะ อันนี้เราใส่จานไว้ก่อนนะ แล้วเราก็เอาข้าวใส่นะคะ อันนี้ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ นี่ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ นี่ขนมนะคะ ขนมนะคะ อันนี้ก็ขนมนะคะ ค่ะ ข้าวนะคะ ข้าว นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำไว้ตรงกลางจ้า นี่นะคะ อาจารย์เพราะเราก็ถือได้ง่ายนะคะ เราไปใส่บาตรทำเป็นประจำทุกเช้านะคะ ทุกเช้านี้เราก็ทำบุญใส่บาตรแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านได้จบนะคะ จบข้าวนะคะ นี่นะคะ ข้าวขาวเหมือนดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวตักบาตรพระสงฆ์ตรงไปนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาริปติโยโหตุนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ